าว จ.ภัทรียาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา20 กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่าย จ.ภัทรียาครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
เทิดเกียรติปันพิชิตโอโลโนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
158ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
53 54ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับก้องสุรินทร์นะเขาเปลี่ยนมา
ครับ
จากที่แรกเราต้องเจอกับ
ก้องมงคล
ก้องมงคลที่เขาเปลี่ยนเนาะ
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขาไหม
ศึกษาแล้ว
พอได้ดูทันพอดีเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
ครับ มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินครับ
ก็เดินตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
108ครับ
วันนั้นต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ที่ลุมพินีครับ
อ๋อวันนั้นก็ที่นี่ใช่ไหมที่เปิดวันแรกเหรอวันนั้นเจอกับ
ครับ ครับ เยอะเข้าไปครับ
จำได้ปะ ที่ของสอโชคมีชัยใช่ไหมวันนั้นเรา
ครับของเขาโชคมีชัยครับ
วันนั้นเราไปไง แพ้เขาไว้
พลาดครับ
ไพ่พลาดแพ้เขา
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
108 ปอนด์ครับ
แล้ววันนี้
ต่อยปล่อยๆครับ
อ๋อวันนี้ปล่อยๆมาอ๋อเพราะว่าเขามาแทนตัวอีกคนมาแทนก็เลยปล่อยๆน้ำหนักมา
ประมาณ ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
2 โลครับ
2 โลเราต่อยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ครับ
ที่ต่อยรวมทั้งหมดเลยประมาณกี่ไฟต์แล้ว
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยถึงยัง
ถึงแล้วครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชิญชวนชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์พลอยขาว จ.ภัทรียาด้วยครับ
อันนี้เต็มที่แน่นอนนะ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย
ขอบคุณครับ